คุณท่านคะข้าวต้มร้อนๆค่ะ
ฉันไม่กินอ่ะ
คุณท่านทำไมทำแบบนี้ล่ะคะหนูตั้งใจทำมาให้คุณท่านนะคะ
ฉันอยากกินอะไรที่อร่อยอร่อย เป็นคำสุดท้าย
คุณท่านอยากจะกินอะไรคะเดี๋ยวหนูทำมาให้
ฉันอยากกินกวางตุ้งน้ำมันหอย
ผักกวางตุ้ง Bok choy มี bok choy ไหมคะ
อ๋อ กวางตุ้งเหรอ ไม่มีหรอกหน้าด้าน
ฮะอะไรนะ
อ๋อ ไม่ใช่หน้ามัน หาทั้งตลาดก็ไม่มีหรอก
แล้วฉันจะหามันได้ที่ไหนล่ะคะป้า
ไปตาม direction นี้
กวางตุ้ง bok choy
กวางตุ้งน้ำมันหอย
กวางตุ้ง bok choy
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง bok choy ลุงมี bok choy ไหมคะ
ฮะ
ผักกวางตุ้งอะค่ะลุง
ก็เหยียบอยู่นั่นไงแล้ว
ทำไมมันเล็กจังอะ
ไม่ใช่หน้ามัน
นาดาน
ไม่ใช่หน้าฝนแบบนี้มันต้องกินผักโขม สายบัว หรือว่าตำลึง กำลังงามเลยกินอร่อยด้วย
แต่คุณท่านอยากกินกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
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 กวางตุ้งกวางตุ้งกวางตุ้ง
กวางตุ้งอะกวางตุ้งอะ ลุงเข้าใจหนูไหมอะ
ลุกขึ้นมา
หนูจะไม่ยอมลุกจนกว่าลุงจะทำกวางตุ้งให้หนู
เอ่อกล้องอยู่ตรงนี้ครับ
โดนบังคับแบบนี้แล้วจะทำไงได้ เอาละ ลุงจะทำให้
จริงนะลุง
แต่ว่าลุงไม่อยากให้หนูได้รู้ได้เห็นอะไร
ได้ค่ะลุง
ถ้าถึงขนาดนี้แล้วลุงขอจมูกด้วยเลยดีกว่า